ก็มาต่อกับข้อมูลกิจกรรม Valentine กันบ้างนะครับ กิจกรรม Valentine เนี่ยเปิดตัวสกินแรกในปี 2021 เป็นสกินของช่างเครื่องกลสกิน S ดอกไม้ไม่มีวันโรยรานะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับประดับ สามารถแลกได้ทั้งกระดุมแดงและทั้งเกลือม่วงเลยนะครับ และต่อมาในปี 2023 นะครับ ก็จะเป็นสกินของนักจิตวิทยากับของผู้ป่วยนะครับ แต่ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นสกิน A สกินของผู้ป่วยนะครับ จะเป็นสกิน A สกินมาจานูนนะครับ ส่วนสกินของนักจิตวิทยาจะเป็นสกินของไลลานะครับ แล้วก็มาเปิดตัวในสกินที่ 4 นะครับ ในปี 2024 เป็นสกินของนักเต้นหญิงสกิน S ซิลฟิเดนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับประดับอีกเช่นเคย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในกิจกรรม Valentine เนี่ยมันจะวนมาทุกปีนะครับ แล้วสามารถใช้กระดุมแดงหรือเกลือม่วงซื้อก็ได้ สำหรับในปีหน้าเนี่ยว่าในปี 2026 เนี่ยจะมีสกินใหม่เข้ามาไหม ยังไงเรามารอลุ้นกันในวันที่ 19 ในสตรีมมิ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบโหมดความรักนะครับ ก็สามารถแลกได้เลยนะครับ ในช่วง Valentine ของทุกปีนะครับ ยังไงก็เก็บเกลือกันไว้ละกัน ส่วนจะมีการอัปเดตยังไงข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำการแปลไทยและรีบมาอัปเดตให้นะครับในวันที่ 19 สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ